insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News โรมเผย ก้าวไกล ลับมีดพร้อมเตรียมซักฟอกทุกวัน ชี้ แม้เสียงแพ้ในสภา แต่ประชาชนรับไม้ต่อสนามเลือกตั้ง เตือนสสถ้ายังอุ้มประยุทธ์และประวิตรหมดสิทธิ์เข้าสภาแน่ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวว่า พรรคก้าวไกล เตรียมลับมีดไว้ทุกวัน เพื่อเตรียมพร้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล เพราะเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายของรัฐบาลนี้ และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งบรรยากาศจะเป็นเหมือนการพิจารณาในศาล เพราะพรรคก้าวไกลพิจารณาพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดรัฐบาล แม้จะรู้ดีว่าเสียงของฝ่ายค้านในสภาจะแพ้ แต่จะเป็นการส่งไม้ต่อให้ประชาชนตัดสินในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ซึ่งข้อมูลครั้งนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดในการส่งต่อให้ประชาชน รวมถึงสสที่อุ้มรัฐบาล ก็เชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเช่นเดียวกันทั้งนี้มั่นใจว่าจะมีสสจำนวนมากจะไม่ได้เข้าสภา หากยังอุ้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี นายรังสิมันต์กล่าวด้วยว่าการอภิปรายทุกครั้ง ฝ่ายรัฐบาลมักจะบอกว่ารับมือฝ่ายค้านได้ เพราะเป็นข้อมูลเดิม แต่เมื่อเจอการอภิปรายของฝ่ายค้าน โดยเฉพาะจากพรรคก้าวไกล เรื่องตั๋วช้าง ก็ทำให้พลเอกประยุทธ์ถึงกับหน้าสั่น ต้องเรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาให้ข้อมูล ขณะเดียวกัน สีหน้าของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่สู้ดี แม้กระทั่งการอภิปรายเรื่องค้ามนุษย์ รัฐบาลต้องใช้เวลาหลายวันในการรวบรวมข้อมูลเพื่อชี้แจง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ